แล้วจะได้รับทราบถึงฟันธงหุ้นเด่นด้วยว่าเช้านี้จะแนะนำเป็นตัวไหนค่ะ ส่วนเช้าวันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับนะคะคุณอภิชัยเรามนชัยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณอภิชัยคะก็แหมเช้าวันนี้สดใส
ตัวเลขตัวเลข จีดี พี ออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ออกมาเท่าไหร่ครับผมยังผมยังไม่เห็นตัวเลข
เดี๋ยวนะคะ นี่ก็เน็ตก็ปิดกันอยู่สุดฤทธิ์ชีวิตเพิ่งจะมาตะกี้เองนะคะตะกี้เพิ่งประกาศกันมาเผอิญเผอิญที่บ้านไฟดับตอนแรกเกือบแล้วเกือบ
ครับ ใช่
<laughs> ไฟดับระเบิดบ๊อบแปงระเบิดตุ้มนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าสภาพัฒน์นะคะขยายตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะอืม
โอ้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวเลขดีกว่าคาดเล็กน้อย
อ่าไตรมาสหนึ่งก็
นะครับตลาด
สอง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะไตรมาสสอง สองจุดห้า ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีดีกว่าตลาดคาดเล็กน้อยตลาดคาดว่าจะขยายตัวมาสักประมาณสัก สองจุดสี่ ก็ใกล้ๆก็ถือว่าออกมาใกล้ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับก็ทิศทางนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันก็ภาพรวมนะครับมาไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศก่อนนะครับตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างที่คุณจอยรายงานไปก็
อืม ค่ะ
คลายความกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับลงไปได้เยอะเพราะว่าตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ของสหรัฐแล้วก็ พี พี ไอ ของสหรัฐสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันชะลอตัวลงแล้วล่ะนะครับตลาดก็คงประเมินหน้าแนวโน้มก็คงประเมินว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ตลาดก็คงคลายความกังวลในเรื่องของความกลัวว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพให้ชัดเนี่ยเดี๋ยวกลางสัปดาห์เนี่ยรอดูการเปิดเผยตัว
อืม
FED Minutes นะครับการประชุมเดือนมิถุนายนว่าจะมีการพูดคุยในคณะการประชุมนะครับความเห็นในเรื่องของการจะชะลอลดระดับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาสู่ระดับ ศูนย์จุดห้า นะครับในการประชุมเดือนกันยายนที่จะถึงนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยนะครับหลักๆโดยที่รอนะครับแล้วในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนตัวเลขสำคัญเศรษฐกิจอื่นสัปดาห์นี้ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีตัวเลขมีน้ำหนักเยอะๆเกี่ยวกับตัวเงินเฟ้อเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ของทางอเมริกาแล้วก็อาจจะมีตัวดัชนีชี้นำก็อย่างตัวเลขภาคการผลิตต่างๆนี่แหละนะครับแต่ตัวเลขที่นักลงทุนกังวลกังวลที่จะมีผลต่อในเรื่องของความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับส่วนบ้านเราเนี่ยบ้านเราก็ต้องถือว่าสัปดาห์ก่อน performance หุ้นไทยก็ค่อนข้างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับยังบวกต่ออีก หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการซื้อขายก็ขยับตัวขึ้นด้วยนะครับโดยกลุ่มหลักๆที่นำตลาดขึ้นมาสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีทั้งในส่วนของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะโรงกลั่นเนี่ยรายงานกำไรไตรมาสสองออกมานะครับออกมาเนี่ยดีอยู่ในทิศทางบวกเลยนะครับรวมถึงในส่วนของหุ้นที่เป็นกลุ่มเปิดเมืองต่างๆนะครับก็ขยับตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็รับทั้งในส่วนของ โมเมนตัมบวกของกำไรแล้วก็กำไรในไตรมาสสองนะครับของ หุ้นในกลุ่มเหล่านี้มันเริ่มส่งสัญญาณการฟื้นตัวนะครับชัดเจนก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยสัปดาห์ก่อนยังเดินหน้าขึ้นต่อนะครับแล้วก็ในช่วงเช้านี้ก็มีปัจจัยบวกในเรื่องของสภาการรายงานตัวเลข จี ดี พี นะครับของสภาพัฒน์ที่ก็ยัง เป็นตัวเลขยืนยันนะครับในเรื่องของโมเมนตัมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยต่อเนื่องนะครับรวมถึงในช่วงก่อนวันหยุดของเราเนี่ยจะมีในส่วนของ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยเขามีการ rebalance หุ้นไทยนะครับซึ่งรอบนี้ก็ถือว่าเป็นบวกกับตลาดหุ้นไทย เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยในส่วนของตัว Emerging Market Asia เนี่ยเราก็มีการได้ได้รับการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตอนนี้น้ำหนักหุ้นไทยอยู่จะอยู่ที่ระดับประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการนำ หุ้นนะครับไทยเข้าไปคำนวณในตัว Global Standard Index หนึ่งตัวก็คือตัว K-Bank นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นปัจจัย บวกในเรื่องของโฟที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอย่างต่างชาติสัปดาห์ก่อนก็ซื้อนะครับ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาทก็ซื้อว่าถือว่าซื้อสุทธิหลักอยู่เจ้าเดียวเลย นะครับแล้วก็เม็ดเงินเนี่ยช่วงนี้ก็มีเงินเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในตลาดอาเซียนก็คือไทยอินโดเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน นะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยทั้งสามตลาดไทยอินโดฟิลิปปินส์รวมๆเนี่ยนะครับก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามา สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเหรียญนะครับดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังถือว่า มีปัจจัยบวกสองเรื่องก็คือภาพเศรษฐกิจของไทยที่ฟื้นตัวและ flow ที่เข้ามาหนุนนะครับซึ่งอันนี้มันก็ตอบสนอง มาในตัว index นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วล่ะนะครับก็จุดนะครับจุดเขาเรียกว่าแนวต้านหลักๆเราก็ยังวางไว้ที่บริเวณ gap ที่เปิดไว้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับหรือว่าถ้ามองโมเมนตัมของ volume ดีๆนี่ก็อาจจะมีการขยับขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดได้นะครับโดยฟิลเตอร์แนวรับสัปดาห์นี้วางไว้ที่หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับคุณยอด
อืมนะคะ อันนี้เดี๋ยว
ครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยประเด็นอื่นต่อนะคะ
ครับครับ
อีกประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ สิบ นาที เก้า นาทีนะคะก็จะเปิดตลาดนะคะ
ครับครับครับ
เช้านี้ทิศทางมุมมองสำหรับตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไร รวมถึงฟันธงหุ้นเด่นที่คุณพิชัยจาก คิงฟอร์ด แนะนำสำหรับทุกๆท่านเพราะว่าเดี๋ยวหลายท่านอาจจะได้ได้แบบเออ
ครับ
bet กันนะคะ <laughs> แหมใช้ศัพท์เนาะ
อ่าครับ
bet กันเนาะนะคะ คุณมาลีก็บอกว่ามิคิดว่าจะไม่มาซะแล้ว มาค่ะแรกหม้อแปลงระเบิดกลัวกลัวว่าจะเข้าไม่ทันเหมือนกัน สามารถแก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ
ครับ
ทุกๆท่านรออยู่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับก็ในส่วนของกรอบกรอบของดัชนีให้ไว้ละก็แนวรับฟิลเตอร์แนวรับวางไว้สองจุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ
ค่ะ
กับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถ้ายืนได้ยังคาดว่ามีโอกาส sideway up ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งหกสามศูนย์
อืม
ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ ส่วนหุ้นแนะนำเช้านี้เรามองไปในส่วนของธีมที่ได้ประโยชน์ของการเปิดเมืองต่อเนื่องนะครับก็เป็นหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกน้ำมันนะครับซึ่ง ในสัปดาห์นี้อย่างตัวอย่างก็มีหลายตัวรายงานออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ว่าจะเป็น พี ที จี นะที่ออกมาดีครับวันนี้เรามองไปที่ตัว Susco นะครับก็เป็นหุ้นในกลุ่มนี้เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นหุ้นอีกระดับ tier หนึ่งซึ่งผลประกอบการไตรมาสสองออกมา แนวโน้มดีเลยทีเดียวนะครับกำไรสุทธิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านบาทก็ขยายตัวครับ year on year เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Q on Q ก็ฟื้นตัวนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจาก การเดินทางนะครับที่ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับหลังจากการคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ในส่วนของปริมาณขายน้ำมันอากาศยานก็กลับมาขยายตัวดีขึ้นด้วย นะครับรวมถึง ในส่วนของการปรับราคาขายนะครับน้ำมันดีเซลตรงนี้ก็ส่งผลบวกต่อในส่วนของค่าการตลาดปรับดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของซัสโกเองเนี่ยปีนี้เดี๋ยวเขาจะมีการทำพันธมิตรเปิดปั๊มกับทางเอสโซนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้จะจะได้จำนวนปั๊มนะครับที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ปีนี้เขาตั้งเป้าว่าจะทำลักษณะของเป็นพันธมิตรปั๊มกับทางเอสโซเนี่ยแปดสิบปั๊มนะครับตอนนี้ก็ทำไปได้ได้ประมาณห้าสิบสถานีนะครับซึ่งเราก็คาดว่าในช่วงไตรมาสสามเนี่ยนะครับ ปริมาณการใช้น้ำมันการสัญจรอาจจะชะลอตัวลงบ้าง นะครับเนื่องจากมันก็ติดในช่วงของซีซั่นที่เป็นฤดูฝนนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมครึ่งปีหลังทั้งปีเราก็ยังคาดว่ากำไรยังน่าจะขยายตัวดีนะครับก็น่าจะส่งผลบวกให้กำไรปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะครับพลิกฟื้นกลับมาขยายตัวได้ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแล้วราคาราคาหุ้นเนี่ยก็ซื้อขายบน พี อี ที่ไม่ไม่ไม่แพงนะครับระดับ สิบถึงสิบเอ็ด เท่า Dividend Yield ก็ค่อนข้างสูงนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็แนะนำซื้อในส่วนของ Susco นะครับโดยราคาเป้าหมายเนี่ยวางไว้ที่ สี่บาทห้าสิบ
อืม
นี่ก็เป็นธีมของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองนะครับแล้วก็ผลประกอบการหลักๆเนี่ยในช่วงไตรมาสสองที่เราดูมาเราก็เห็นว่า sentiment ของหุ้นกลุ่มเปิดเมืองหลายตัวเนี่ยกำไรมันเริ่มจะขยับดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาล นะครับกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มค้าปลีกต่างๆเนี่ยมันเริ่ม เริ่มจะกลับมาฟื้นตัวตามเศรษฐกิจนะครับ
อ่านี่แหละค่ะก็
ครับ
ครั้งที่แล้วรู้สึกว่า พี ที จี เนี่ยก่อนหน้าที่จะ
ใช่ครับ
รายงานงบไปเราก็เชียร์กันไปเยอะนะคะพอสมควรตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่
Susco กันบ้างนะคะก็ พี อีไม่แพงจริงๆนะคะแล้วก็
ครับครับ
สิบถึงสิบเอ็ด เท่าจากที่คุณอภิชัยบอกนะคะแล้วก็จะเห็นว่าในกลุ่มในตอนนี้เนี่ยสำหรับเราก็แสดงว่าเรายังสามารถเล่นกลุ่มปลายน้ำแบบนี้ได้ ต่อเนื่องนานแค่ไหนคะคุณอภิชัยคะ
ก็ตัวตัวดัชนีเนี่ยเราก็ต้องตอบแล้วว่าต้องยอมรับว่ามันก็ขึ้นมารับข่าวบวก
อืม
ทั้งเรื่องเรื่องโฟที่ไหลเข้ามา เอ็ม เอส ซี ไอ ก็จะมีการปรับดัชนีแต่ว่ามันจะมีผลเอฟเฟกต์วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ราคาหุ้นที่มีข่าวว่า ก็จะขยับขึ้นมาจะมี K-Bank อ่ะที่ดูแล้วราคาหุ้นยังค่อนข้างจะ อ่า laggard laggard อยู่นะครับก็อาจวันนี้อาจจะอาจจะอาจจะพอได้ประโยชน์อยู่บ้างนะครับเพราะการเพิ่มน้ำหนัก K-Bank เข้าไปก็น่าจะส่งผลให้ กองทุนก็คงจะต้องที่อิงหน่อยไม่ใช่ก็คงต้องวางน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแล้วราคา K-Bank ก็ยังถือว่าต่ำแฟร์เยอะแฟร์นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับก็ยังถือว่าน่าจะเป็นหุ้นใหญ่ที่ยังน่าจะพอช่วยพยุงได้เพียงแต่ว่าต้องระวัง upside นิดนึง นะครับเพราะตลาดหุ้นก็ขึ้นมาระดับเกือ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 บเนี่ยมันผมร้อยจุดร้อยจุดได้แล้วล่ะนะครับเพราะต่ำสุดเนี่ยมันเรียน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นี่ก็วิ่งขึ้นมาประมาณร้อยจุดนะครับถ้าจะมีปัจจัย เสี่ยงอันเดียวก็คือราคาหุ้นก็เริ่ม เริ่มเริ่ม upside เริ่มไม่ค่อยเยอะเพียงแต่ว่า downside นะครับก็อาจจะมีการปรับฐานบ้างแต่ในช่วงของการปรับฐานนี่คงเดี๋ยวต้องเรามาดูว่าถ้าตลาด เข้าอยู่ในโซนปรับฐานจริงเนี่ยแนวรับที่มีโซนสำคัญสำคัญจริงๆเนี่ยถ้าตอนนี้มองคร่าวๆเนี่ยตัวเลขโซนสำคัญจริงๆเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด
อืม
นะครับว่ามันเป็นจุดแนวต้านที่มันข้ามขึ้นมาตรงนี้ถ้ายืนได้เนี่ยโมเมนตัมในช่วงไตรมาสสามเนี่ยที่เรากำลังอยู่ก็อาจจะเห็นภาพของการ ขยับขยับขึ้นได้บ้างนะครับในช่วงที่ยังไม่มีตัวเลขแรงกดดันจากความผันผวนของความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐความผันผวนของดอกเบี้ยเนี่ย ยังไม่มานะครับโดยเฉพาะอย่างน้อยก็อาจจะถึง อาจจะถึงปลายเดือนปลายเดือนนี้ได้เพราะว่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวมันมีการประชุมแจ็คสันโฮลก็คาดกันว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณในเชิงบวกเล็กๆอ่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเงินเฟ้อก็ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็การจ้างงานของสหรัฐก็ยังดีก็อาจจะคาดว่าอาจจะยังพอจะมีการฉายภาพบวกของ เงินเฟ้อที่ผ่านจุดพีคไปตรงนี้อาจจะพอพยุงดัชนีในช่วงเดือนนี้ได้เป็น upside อาจจะไม่เยอะนิดอาจจะไม่เยอะละตรงนี้ก็ต้องระวังหนึ่งหกสามศูนย์ ถึงหนึ่งหกสี่ศูนย์ไว้เป็นเป็นแนวต้านสองจุดนะครับก็คงถ้าไม่อ่าพูดง่ายๆว่าก็พอ
อืม
trading ได้ครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปชนแนวต้านก็ถ้ามีกำไรผมว่าก็ล็อกล็อกไว้บางส่วนนะครับ
อืมนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ว่าถ้าเราคุยกันว่าถ้าไม่ต่ำกว่าพันหกร้อยเนี่ย
ครับ ครับครับ
นะคะตลอดทั้งสัปดาห์มันจะไปได้แต่พอตอนนี้เราก็มามันยืนได้แล้วล่ะแล้วมันก็ไปได้ดีด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้แนวต้านมันใกล้จะไม่กี่
ครับ ครับ ใช่ ยืนได้ ครับ
point และไม่กี่จุดมันก็จะไปที่แนวต้านสำคัญที่คุณอภิชัยบอกก็คือ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถ้าถึง
ครับ ครับ
เปลี่ยนเกมกันให้ take profit ออกมาแล้วกำไรบางส่วนออกมาอืม
ครับก็ ถ้ามีกำไรกำไรก็มีกำไรก็ขายไปบ้างนะครับเพราะว่าตลาดมันก็วิ่งขึ้นมาชนชนแนวต้านที่เราวางไว้แล้วก็
ค่ะ
upside ก็อาจจะเนี่ยอาจจะถ้า flow ยังเข้าก็อาจจะพอหมุนๆได้ประมาณสักสิบจุดอะไรเงี้ย นะครับ
อืมนะคะโฟก็คือรอบนี้ค่อนข้างที่จะแหมมีโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะรวมถึง
หลักๆหลักๆมาจากต่างชาติ
เอสแอนด์พีห้าร้อยนี่ขึ้นติดต่อกันยาวนานมา
อืม
สี่สัปดาห์แล้วเหมือนกันนะคะรวมถึง
ใช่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 
แต่ก็มีความกังวลว่ากลางสัปดาห์นี้ก็คือวันพุธที่ Fed Minutes เนี่ย
ครับครับ
เอ่อทางด้านของมีทั้งทั้งสามดัชนีอาจจะมีการ drop ลงเพราะว่าส่วนใหญ่พอ Fed Minutes ทีไรเนี่ยมันก็จะมีแบบ
อื ม
feedback ที่มันนอกเหนือจากที่ที่
อาจจะหยุดหยุดดูก่อน อืมอ่า
ที่แบบว่ามีการพูดคุยและอาจจะมีแบบทำให้ ตลาดเนี่ยอาจจะมีกระทบบ้างมีแพนิคเล็กน้อยเหมือนกันคุณวิชัยมองยังไงคะ
ก็เป็นไปได้ที่ตลาดจะหยุดรอดู FED Minutes ก่อนนะครับเพราะว่าตัวตัว
อืม
NASDAQ จริงๆเนี่ยก็ถ้าดูรอบปีนี้ ลงไปต่ำสุดเนี่ยจากจุดสูงสุดลงไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตอนนี้ก็ฟื้นฟื้นตัวขึ้นมา มันมันผ่าน trigger point ถ้าถ้าเป็นทางทางทางเทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแนวฟิโบนัชชีเนี่ยที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้พ้นมาละ พ้นมาแล้วเนี่ยมันดีมันดีตรงที่ว่าน้อยๆหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยืนยันได้ว่า จุดต่ำเป็นไปได้ว่าจุดจุดต่ำสุดของ NASDAQ ในรอบปรับตัวปรับฐานรอบเนี้ยอาจอาจจะผ่านไปแล้ว เพราะว่าถ้ามันพ้นระดับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการ rebound กลับจากต่ำสุดเนี่ยมันน่าจะชี้ได้ว่ารอบเนี้ยมันมันมันอาจจะยังอาจจะไม่ใช่ของการ rebound ขาลงอาจจะอยู่ระหว่างการปรับสร้างฐานอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตัว NASDAQ เนี่ยอาจจะตอนนี้มีความพยายามจะขึ้นไปทดสอบระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ราคาหุ้นที่ลงมานะครับซึ่งแนวต้านบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว NASDAQ เนี่ย จะอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ จุด ตอนนี้ก็อยู่ระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน
อืม
นะของ NASDAQ ก็อาจจะยังมีจังหวะต้องดูเนี่ยตัวเลขแนวต้านตรงเนี้ยเพราะแสดงว่าตัว NASDAQ ก็วิ่งวิ่งใกล้จะชนแนวต้านเหมือนกันบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ retracement เนี่ยเพราะฉะนั้นกรอบก็เป็นไปได้อย่างที่คุณจอยบอกสัปดาห์นี้อาจจะ ความหวือหวาของหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะไม่เยอะนะอาจจะรอดูในเรื่องของตัว FED Minute นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยตัวดอกเบี้ยก็คงยังต้องขยับขึ้นนะครับตาม ช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ไปนะครับตามสัญญาณที่ตัวคณะกรรมการเฟดสัปดาห์ก่อนก็ สามสี่ ท่านก็พูดมาว่าก็ก็ยังต้องขึ้นอยู่นะเพราะว่ายังต้องคุม ระดับเงินเฟ้อเป้าหมายให้มันลงมาตอนนี้มันแค่ส่งสัญญาณว่าเอ้ยมันเริ่มที่จะเห็นพีคละเริ่มลงละตอนนี้ต้องดูจังหวะว่าไอ้จังหวะลงเนี่ย จะกดลงมาให้ลงมาที่ระดับมันก็ยังห่างอยู่หลายเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างตัวเลขนะครับคาดการณ์เงินเฟ้ออีกหนึ่งปีข้างหน้าของมอมิชิแกนที่ออกมาวันศุกร์เนี่ยก็คาด
อืม
ว่าไว้ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าก็ยังยังสูงกว่าระดับเป้าหมายที่เฟดเขาต้องการเห็นประมาณตัวเลขประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอยู่พอสมควร นะครับ
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะคะกลางสัปดาห์ที่เดี๋ยวเรามารอดู FED Minutes นะคะว่า
ครับครับ
คำพูดแต่ละเฟดแต่ละสาขาเขาจะมีอะไรที่ว่าทำกดดันตลาดหรือเปล่าแต่ถ้าย้อนกลับมาที่ไทยณตอนนี้ไทยโอเคทาง
ครับ
สภาพัฒน์รายงานแถลง จี ดีพี
อ่า
ใกล้คาดใกล้กับที่ตลาดนะคะแต่อีกอันนึงที่ต้องมีการจับตามเหมือนกันก็คือการประชุมร่วมรัฐสภานะคะ
ครับ เขาจะประชุมกันป่ะครับ
กฎหมายลูกใช่เป็นวันสุดท้ายก็ยังคงประชุมกันวันนี้วันสุดท้าย
เอา เอาวันนี้ไม่มีประชุมเลยครับ
อ่า <laughs> นะเขาบอกว่าจะชี้ชะตาร่างพรบอะไรด้วยนะคะ
เอาแต่ว่า แต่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 ว่าถ้าองค์องค์ไม่ครบนี่ก็ต้องตกไปใช่ไหมมันมันมันรู้สึกรู้สึกรู้สึกวันนี้มันมันจะครบร้อยแปดสิบวันหรือยังไงเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้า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 ประชุมแบบไม่ได้ยุติไม่ได้เขายุติก็ต้องกลับไปใช้ ร่างเดิมใช่ไหมร่างเดิมร่างแรกเนี่ยรู้สึกจะเป็นตัวเลขก็คือสสสสัดส่วนบัญชี อะไรชื่อเนี่ยหารหารร้อย นะครับก็ก็ก็ไม่มีอะไรก็ไปใช้หารร้อย
ใช่นะคะ อืม
<laughs> ผมว่าหารร้อยหารร้อยก็ดูเหมือน
หารร้อยเหมือนเดิม
หารหารร้อยเนี่ยเหมือนจะมันจะเป็นซาวๆที่ ต้องตอบต้องตอบว่าตอนนี้เหมือน ฝั่งรัฐบาลด้วยเหมือนมันอยากจะใช้ร่างนี้อยู่แล้วก็ทางฝ่ายค้านก็ไม่เขาเขาเขาก็อยากจะใช้หารร้อย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ อาจจะปล่อยตกไปหรือเปล่านะอันนี้ก็ก็ไม่ก็ไม่ยังไม่มีประเด็นอะไรก็อยู่ในขั้นตอนของ
อืม
ปมปมที่สำคัญมากกว่าเนี่ยตอนนี้ผมว่า เดี๋ยวจะมีการยื่น นะครับให้ศาลตีความในเรื่องของอายุการทำงานของ
อืมอายุการทำงาน ตีกันมานานแล้วนะตีความเนี่ย
ของท่านนายกมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขาเขาคาดว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะยื่นยื่นยื่นกันเนี่ยเดี๋ยวเขาคงต้องอันนี้น่าจะเป็นประเด็นถ้าจะตามดูประเด็นนะในเรื่องของอายุก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ว่าครบแปดปีเมื่อไหร่ยังไง
อ่าเพราะมันก็มีก็มีความมันก็มีผลต่อ ต่อต่อการเลือกตั้งข้างหน้าพอสมควรในเรื่องของ ตัวนะครับของแคนดิเดตนายกต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมว่าก็เป็นปัจจัยที่ต้องตามดูอ่ะแต่ผมว่าน้ำหนักก็ ก็ไม่ไม่น่าจะเยอะมากก็เหมือนตลาดก็พอจะรู้รู้แนวทางว่ามันก็ ต้องไปไปในไปในแนวทางในทิศทางไหนบ้างนะครับเพราะถ้าสภายังอยู่ ไม่ได้ล่มไม่ได้อะไรผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายละก็ประคองประคองกันไป
อืม ค่ะ ตอนนี้ต่างชาติก็กำลังหอมหวานกำลังมาพักเงินที่บ้านเรา
ให้ผ่านพ้น ให้ผ่านให้ผ่าน
ประเทศไทยเราก็อย่าสะดุดขาตัวเองแล้วกันที่จะ
เออ เออก็ให้มันผ่าน
<laughs> ประเด็นแค่นั้นเลย นะคะ
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะ
ใช่นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เรียกว่าเล่นตามเกมกันละกัน อย่ามีอะไรที่แบบว่า
ใช่ครับใช่ไม่มีไม่มีอ่ะ
ตอนนี้สิ่งสำคัญเรากลัวคือเรากลัวสะดุดขาตัวเอง
ไม่มีผมว่าเข้ามาโค้งสุดท้ายแล้วไม่มีไม่มีอะไรสะดุดแล้วก็เป็นเป็น
เอานะ อย่ายื้อเลย
เป็นไปตามครรลองของการเดี๋ยวก็คงรอรอรอเลือกตั้งเดี๋ยวก็คงได้เลือกละ
อืม
ต้นปีหน้า
นะต้นปีหน้าก็มาอ่ะเลือกคนดีเข้าสภากันนะคะ
นะฮะ
เชื่อว่าตอนนี้ทั้งสภาก็ดีหมดแล้วค่ะ แต่ก็เลือกเอาเอาดีที่สุด <laughs> เอาดีที่สุดที่พัฒนาชาติบ้านเมืองนะคะ <laughs> นะ
ครับครับครับ
อ่ะหลายอย่างนะคะ
หุ้นไทยเช้าเปิดมาเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ยน่าจะบวกหน่อยๆ
เนี่ยค่ะตอนแรกเปิดมาบวกอยู่ตอนนี้แดงแล้วค่ะ
ซึมซึม
ลบแล้วค่ะ ลบไปสามจุด
อ่าซึมซึม มันอยู่ดัชนีมันก็วิ่งเข้ามารับข่าวบวกค่อนข้างเยอะหลายข่าวก็อาจจะจังหวะก็ก็เหมือนกับถ้าเราดูเนี่ยสถาบันเนี่ยผมว่าเขาก็ยังกลัวๆยังไม่ค่อยมั่นใจว่าเออ
อืม
ผลกระทบในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันยังไง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยดีใจแหละ
อืม
เงินเฟ้อเริ่มลงแต่ว่าถ้าไปดู เงินเฟ้อนะครับของสหรัฐเนี่ย แปดจุดห้า แปดจุดห้า เนี่ยเอา
อืม
เอา ซี พี ไอ นะ แปดจุดห้า เราจะกดระดับให้มันลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหมันก็ต้องอยู่ที่ราคาน้ำมันผมว่าแล้วราคาน้ำมันยังอยู่ในทิศทางที่ไม่สูงจนเกินไปนี่พอมีความหวังว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆทยอยลงมานะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็คง ขยับขึ้นแล้วก็คงต้องมองภาวะถ้ากดลงมาได้ไม่เยอะอย่างที่เขาต้องการเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้น้ำหนัก ของของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยช่วยด้วย นะครับซึ่งอันนี้ก็คงอาจจะต้องไปเห็นภาพกันในช่วงปลายปีนี้ว่า น้ำหนักดอกเบี้ยเนี่ยจะจะยังไงจะ เริ่มชะลอหรือว่ายังต้องใส่น้ำหนักขึ้นให้เงินเฟ้อมันลง นะครับ
อืมนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้คนผ่อนบ้านก็ผ่อนเพิ่มขึ้นนิดนึง
นะครับของเราพยายามของเราก็พยายามดอที่ดูก็พยายามจะประคับประคองเพราะ
<laughs> ค่ะ
เหมือนธปท.ที่ไม่อยากขยับขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยเพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนเราเยอะ แล้วก็ก็จะมีกลุ่มหนี้เปราะบางที่ความสามารถในการชำระหนี้อาจจะยังยังไม่ดีนะครับแล้วก็มันในส่วนในส่วนของ
ค่ะ
หนี้ภาคของรัฐด้วยการขยับอัตราขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นการไปเพิ่มภาระ รายจ่ายของภาครัฐโดยก็พยายามจะประคับประคับประคองไม่ไม่ขยับขึ้นจน เร็วไปนักนะครับ
อืมนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือข้อมูลเช้านี้แนวโน้มยังดีแล้วก็ขออย่าหลุดแนวต้านอขออภัยแนวรับสำคัญนะคะที่คุณพิชัยบอกแต่ถ้าเกิดไปชะลุนทนทะลุแนวต้านหนึ่งหกสามศูนย์ก็ขายทำกำไรแบ่งไม้ทำกำไรออกมาบ้างบางส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในช่วงบ่ายว่าจะเป็นอย่างไรครึ่งวันวันนี้จะเป็นอย่างไรมันก็จะผันผวนอยู่แบบนี้ค่ะเปิดมาตอนแรกโอ้บวกเลยนะบวกอ่อนๆแล้วก็เริ่มมาปรับลบลบลงมาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายครึ่งวันเรามาคุยกันต่อว่าทิศทางจะไปในทิศทางไหนนะคะเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาพูดคุยกับเรานะคะกับคุณอภิชัยเรามานะชัยรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ค่ะบริษัทหลักทรัพย์ฟอร์ดจำกัดมหาชนขอบพระคุณค่ะคุณอภิชัยค่ะ
ครับ พันร้อยสิบจุด ครับ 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 ได้ครับ ครับครับ สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอ่ะเช้านี้สั้นๆรวดเร็วกระชับไวนะคะกรอบสัปดาห์คุณอภิชัยจาก King Ford ค่ะก็ให้ไว้นะสองจุดด้วยกันนะคะแนวต้านสำคัญเนี่ยหนึ่งหกสามศูนย์นะคะถึงหนึ่งหกสี่ศูนย์โดยประมาณนี้เพราะว่ามันเหลือแกลบไม่กว้างแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไปชนเพดานแนวต้านอยากให้นักลงทุนขายทำกำไรออกมาบางส่วนนะคะส่วนแนวรับสำคัญค่ะตอนนี้ก็ปรับขึ้นมานิดนึงนะคะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งห้านะคะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกหนึ่งห้านะคะอันนี้ถ้าไม่หลุดก็ยังสามารถเนี่ยแหละไซด์เวย์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเป็น day trade นี่คือสามารถหาค่าขนมได้นะคะในระหว่างวันนะคะก็ยังมุ่งไปที่ กลุ่มปลายน้ำนะคะสำหรับพลังงานนะคะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะเน้นก็ตัว พี ที จี งบออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะส่วนสัปดาห์นี้เป็น Susco ค่ะ Susco พี อี ไม่สูงนะคะ พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เท่าค่ะแล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบสตางค์ด้วยนะคะก็เป็นหุ้นเด่นจาก Susco จากทางเอเชียขออภัยค่ะ Kingford ไหลโบกไหลโบกจัดขออภัยด้วยนะคะขออภัยจริงๆนะคะ อ่ะล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงบ่ายนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยที่เข้ามาติดตามกันนะคะคุณสันติสวัสดีคุณเบิร์ดโรคุณมาลีบอกว่าจะไม่มามาค่ะนะคะคุณสุวิจักรคุณน้ำทิพย์คุณปรินคุณไพบูลย์แล้วก็คุณ สันติแนวต้านใช่ค่ะแนวต้านหนึ่งหกสามศูนย์ค่ะหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์โดยประมาณนี้นะคะคุณอภิชัยจากคิงฟอร์ดนี่ต้องบอกว่าแม่นนะคะแม่นมากด้วยนะคะอาทิตย์ที่แล้วพูดมานี่เป๊ะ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 เลยนะคะอ่ะยังไงแล้วติดตามในช่วงบ่ายค่ะรวมถึงหุ้นเด่นเราจะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายด้วยนะคะติดตามกันว่าจะเป็นตัวไหนเอาเป็นว่าเราเป็น guideline สำหรับคุณแล้วก็คุณก็ไปเลือกช็อปเอานะคะแต่ว่าหุ้นเด่นของแต่ละโบรกเกอร์ไปที่หน้าเพจของฟันธงลงทุนเดี๋ยวเราจะสรุปรวบรวมไว้ให้ที่หน้าเพจนั่นเองนะคะลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก TikTok ด้วยนะคะเข้าไปกด follow ติดตามกันด้วยนะคะใครชอบสั้นๆกระชับฉับไวไปที่ TikTok ค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงตรงเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับจอย